สิ้นเสียงชะลอ รถตู้ที่มีจ่าตันเป็นคนขับหักพวงมาลัยพุ่งเข้าพรวดจอดริมฟุตบาทใกล้บันไดทางขึ้นธนาคาร โดยมีรถเก๋งอีก 2-3 คัน ที่เป็นลูกน้องของรองผู้การมือปราบตามเข้าไปจอดปิดซ้ายขวา เสียงยางรถบนถนนดังสนั่นท่ามกลางความตกตะลึงของผู้ที่เห็นเหตุการณ์ ชลอกระตุกปืนสั้นขนาด 11 มิลลิเมตรสีดำกระชับอยู่ในมือก่อนกระโดดลงจากรถตะโกนส่งเสียงเรียกไอ้ช้อยไอ้เชียน พร้อมๆกับลูกน้องของชลอที่ถือปืนอูซี่ปืนพกสั้นวิ่งลงตามมาติดๆสองหนุ่มวัยฉกรรจ์เป้าหมายของตำรวจกองปราบปราม ที่กำลังเดินขึ้นบันไดธนาคารหันขวับมาตามเสียงเรียก หนึ่งในสองคนที่แต่งกายลักษณะคล้ายๆกัน ใส่เสื้อเชิ้ตปล่อยชายคลุมทับเสื้อยืดไว้อีกชั้น สวมกางเกงยีนรองเท้าผ้าใบ ไม่รู้เป็นไอ้ช้อยหรือไอ้เชียนใช้มือเลิกชายเสื้อหยิบวัตถุที่เสียบไว้ข้างเอวชักออกมา นายระวังมันมีปืน เสียงลูกน้องตำรวจไม่รู้ใครที่วิ่งมาข้างๆชลอตะโกนเตือน จากการฝึกฝนอย่างหนักจนเกิดเป็นความเคยชิน ปืนในมือของชลอยกวาดไปที่เป้าหมายข้างหน้าเป็นการตอบโต้แต่ยังช้าไปกว่าเสียงกัมปนาทที่กึกก้องคำรามดังสนั่นขึ้นมาหนึ่งนัด วูบหนึ่งของแรงกดอากาศที่เกิดจากกระสุนผ่านลำตัว ความรู้สึกเสียวแปลบที่ท้องน้อยเกิดขึ้นโดยฉับพลัน ชลอคิดย้อนหลังไปเมื่อปีพุทธศักราช 2516 ครั้งที่เขายศพันตำรวจตรีตำแหน่งผู้บังคับกองสถานีตำรวจภูธรอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี ครั้งนั้นเขาถูกไอ้เสือดำคนร้ายปล้นฆ่า ใช้ปืนคาร์บินยิงระยะประชิด2 นัดซ้อนเข้าที่ท้องขณะล้อมจับต้องนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสระบุรีเป็นเดือน แต่ความเสียวแปลบที่ว่าเกิดขึ้นแค่แวบเดียว ภาพที่ปรากฏต่อหน้าชลอในตอนนี้มันคือปืนลูกโม่ของไอ้วายร้ายที่กำลังชักออกมาจากเอวร่วงลงพื้น พร้อมๆกับร่างของมันทรุดตัวลงคุกเข่าเอามือกุมท่อนแขนอีกข้างที่มีเลือดไหลทะลักออกมา ขณะที่เพื่อนของมันอีกคนทำอะไรไม่ถูก ทรุดตัวลงนั่งยองๆตามเสียงตะโกนจากกลุ่มตำรวจนอกเครื่องแบบกองปราบปราม ที่ขยับเข้าไปถึงตัวมันทั้งคู่ หยุดอย่าขยับคุกเข่าลงกับพื้น เสียงดังตะโกนซ้ำๆข่มขวัญไอ้ช้อยไอ้เฉียนท่ามกลางความตระหนกตกใจของผู้ที่เห็นเหตุการณ์ โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของธนาคาร ที่ยืนอยู่ประตูทางเข้าที่ใกล้ชิดกับเหตุการณ์มากที่สุด รองผู้การกองปราบที่หวิดหลั่งเลือดโดยไม่รู้เป็นรู้ตาย ในวันคล้ายวันเกิดตัวเองแบบฉิวเฉียด มองเห็นบาดแผลของไอ้หนุ่มที่รู้ต่อมาว่าเป็นไอ้ชอยถูกยิงเฉี่ยวที่ท่อนแขน แต่ไม่หนักหนาถึงกับโดนกระดูกหรือทะลุเข้าไปถูกอวัยวะสำคัญ ไม่ต้องถึงขนาดพาไปทำแผลที่โรงพยาบาล ส่วนไอ้เชียนคู่หวยช้อยเจอปืนลูกโม่.38กระสุนเต็มลูกโม่6 นัดอยู่ที่เอว ชายหนุ่มหัวหน้าชุดสั่งให้แยกกัน นำตัวสองโจรที่กำลังจะปล้นแบงค์ริมถนน ขึ้นรถกลับเซฟเฮาส์ที่ลาดพร้าว15โดยเขาสั่งให้เอาตัวไอ้ช้อยขึ้นรถตู้ของเขา ส่วนไอ้เชียนให้ไปขึ้นรถลูกน้องอีกคัน ระหว่างขึ้นรถตู้ชลอหันไปสบตาแทนคำขอบใจจ่ายะ จ่าสิบตำรวจวิริยะคุมรัฐ หนึ่งในสามตำรวจคนสนิทที่เหนี่ยวไกยิงไอ้ชอย ก่อนที่มันจะลั่นกระสุนใส่เขาที่เป็นต้นเสียงเรียก จนเกือบจะถูกตอบกลับด้วยลูกตะกั่วเหล็ก หวิดไปแล้วนะนายผมตั้งใจจะยิงหัวมันน่ะ จ่ายะยิ้มระเบียบตามสไตล์คนพูดน้อย จังหวะขึ้นรถตู้แอดวิชเลอร์นักข่าวหนุ่มหัวเขียววิ่งปรูดลงมาจากรถของพันตำรวจโทอมรินทร์กระโดดมาขึ้นรถตู้ของเขา ท่ามกลางความงงงวยของผู้ที่เห็นเหตุการณ์ นึกว่าเป็นการถ่ายทำภาพยนตร์แอคชั่นที่กำลังสุดบูมอยู่ในห้วงเวลานั้น เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรวดเร็วไม่เกิน5 นาทีเท่านั้น ทุกอย่างกลับคืนสู่สภาพปกติอีกครั้ง ระหว่างที่อยู่บนรถตู้ชลออดไม่ได้ที่จะตบกระบาลไอ้ชอย ที่ตอนนี้มันถูกปิดตาและพันธนาการด้วยกุญแจมือไขว้หลังนั่งอยู่กับพื้นรถ ใครจะไปรู้หากจายะไม่ลั่นกระสุนปืนออกไปก่อน ไม่แน่นักชลออาจจะโดนกระสุนปืนจากไอ้ชอยเป็นของขวัญวันคล้ายวันเกิดก็เป็นได้ ฆ่ามึงทิ้งซะดีไหมไอ้เหี้ยคิดจะยิงกู ชลอสบถและจริงๆในใจเขาก็หมายความตามนั้นยิงตำรวจเอาไว้ไม่ได้ แต่นักข่าวหนุ่มหัวเขียวจากที่ตอนแรกขาไปนั่งมากับรองแปงอมรินทร์เนียมสกุล แต่ขากลับแอดไทยรัฐสลัดนักข่าวหนุ่มรุ่นน้องค่ายสีบานเย็นตุ้ยเดลินิว ก็ติดข่าวเดียวมากับชลอ หลุดคำสวนรองผู้บังคับการหนุ่มยังมีเหตุผล อย่าไปทำอะไรมันเลยพี่ไหนๆก็จับมันได้แล้ว แล้ววันนี้ก็วันเกิดพี่ด้วย ถึงจะเป็นนักข่าวเล็กๆแต่นั่นก็ทำให้ชลอหยุดความคิดไว้ มึงนะไอ้ชอยมึงต้องกราบตีนพี่เขาที่ขอชีวิตมึงไว้ ชลอพูดได้ไม่สนว่าไอ้ชอยจะรู้ไหมว่า คนที่ขอชีวิตมันเป็นใครหน้าตาเป็นอย่างไร แต่ที่แน่ๆแอดวิชเลอร์ที่กำลังสุดทึ่งกับการข่าวของนายตำรวจหนุ่มมือปราบที่บอกเขาเมื่อช่วงเช้านี้ว่า มีแมงวันคาบข่าวมาบอกเรื่องโจรปล้นแบงค์และนำกำลังออกมาตรวจสอบจนกระทั่งเกิดเหตุปะทะคนร้ายเจ็บและจะกลายเป็นข่าวหน้าหนึ่งในฉบับวันพรุ่งนี้ เขาถือว่าเป็นของขวัญวันคล้ายวันเกิดมือปราบผู้ยิ่งใหญ่ที่นักข่าวตัวน้อยๆจะทำให้ได้ ขณะเดียวกันชลอก็คิดบอกความจริงเรื่องของไอเล่ ที่ถูกจับแช่โอ่งน้ำแข็งทำไอติมโอ่งยักษ์คือที่มาของการจับสองโจรที่กำลังปล้นแบงค์ริมถนนย่านชานเมืองครั้งนี้แต่เพราะด้วยภารกิจเลยทำให้เขาลืมบอกความลับที่ว่า เย็นวันเดียวกันที่บ้านปฐวิกรสุขาภิบาลหนึ่ง งานเลี้ยงฉลองวันคล้ายวันเกิดนายตำรวจมือปราบคู่อาฆาตไอหยองทายาทใบขานเป็นไปอย่างยิ่งใหญ่สมบารมี โต๊ะอาหารล้นจนต้องออกมาตั้งไว้ริมกำแพงหน้าบ้านเช่นเดียวกับรถราของผู้ที่มาร่วมงานหลังเพื่อน ต้องจอดด้านนอกและเดินเท้าเข้ามา อันเนื่องมาจากแขกเรือมิตรสหายหลากหลายวงการ พ่อค้านักการเมืองขาใหญ่ระดับเจ้าพ่อ ไม่ว่าจะเป็นแป่งเมืองเพชรวัฒนาปากน้ำจองชัยปิ่นเกล้า ทหารตำรวจเจ้าพ่อผู้มีอิทธิพล นักฟุตบอลทั้งทีมชาติและสโมสรตำรวจมากันเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะที่เวทีหน้าบ้าน กลายเป็นพื้นที่มหรสพย่อยๆ มีดารานักแสดงศิลปินนักร้องลูกทุ่งลูกกรุง สลับกันขึ้นไปร้องเพลง มีบรรดาหางเครื่องยกโขยงกันมาให้เป็นอาหารตา ผสมกับศิลปินตลกผลัดเปลี่ยนขึ้นไปเปลี่ยนมุกเรียกเสียงฮาอย่างไม่ขาด พร้อมกับสารพัดคำอวยพรให้เจ้าของงานวันเกิด เจ้าของบ้านหลังนี้ที่สวมหมวกในสถานภาพต่างๆของสังคมอยู่หลายใบเป็นระยะ ขยับเข้าไปในตัวบ้าน แขกเหรื่อผู้ใหญ่ระดับบิ๊กเนม นั่งดื่มเมากันอย่างเฮฮา กับข้าวกับปลาถูกยกมาเสิร์ฟอย่างไม่อั้น ในบางมุมของบ้าน มีการละเล่นเสียงโชคประเภทไฮโล ถึงแม้จะไม่ประเจิดประเจอ แต่ก็มีเสียงเฮลั่นจากบรรดาลูกค้า ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นตำรวจลูกน้องเจ้าของบ้านนั่นเอง ขณะเดียวกันแอดวิชเลอร์นักข่าวหนุ่มหัวเขียว ถือกล้องสะพายกระเป๋าเดินตามรองผู้การมือปราบตั้งแต่เย็นจนดึก ชลอเน้นให้นักข่าวหนุ่มรุ่นน้องถ่ายรูปเวลาที่เขาไปยืนกับชายฉกรรจ์แต่ละกลุ่ม โดยเฉพาะบรรดาลิ่วล้อที่ติดตามศิลปินลูกทุ่ง อย่างแอดยอดรักสลักใจ สายัณห์สัญญา ไพรวัลย์ลูกเพชร สัญชาตญาณนักข่าวอย่างเขาบอกว่า ชายฉกรรจ์ที่ชลอยืนถ่ายรูปด้วยนั้น แต่ละคนไม่ต่างจากดาวร้ายในภาพยนตร์ไทยเลย ไอ้แอด มึงถ่ายรูปไอ้พวกนี้ไว้ มันเป็นพวกมือปืนตามวงดนตรี แต่ละคนประวัติมันร้ายทั้งนั้น หาตัวยาก มีรูปไว้เผื่อมีคดีจะได้ใช้ประโยชน์ทีหลัง นายตำรวจมือปราบกระซิบบอกทีเด็ด เมื่อมีหมูมาถึงเล้า รองผู้การหนุ่มรู้มานานแล้วว่า ต้นสายปลายเหตุและสาเหตุที่ต้องมีมือปืนประจำวงดนตรีลูกทุ่ง จริงๆ แล้วมาจากนักการเมืองคนดังเมืองเพชรบุรี แผ่อิทธิพลเข้ามาควบคุมวงการเพลงลูกทุ่ง ขยายกว้างออกไปถึงวงการภาพยนตร์ไทย แรกเริ่มจะเอาดนตรีไปเล่นเวลาหาเสียง จากนั้นจะแผ่ขยายไปดูแลบ่อน คุมวินรถแท็กซี่ รวมทั้งแผ่อิทธิพลมืดคุมซอยบุปผาสวรรค์ ย่านคนส่งสายใต้บางกอกน้อย เป็นที่รู้กันว่าเป็นแหล่งรวมวงดนตรีลูกทุ่งแทบทุกวง และส่วนใหญ่นักร้องลูกทุ่งเหล่านี้ จะมีพื้นเพมาจากจังหวัดโซนใกล้เคียงกัน ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ กาญจนบุรี สุพรรณบุรี อ่างทอง นครปฐม โดยเฉพาะจังหวัดเพชรบุรีมารวมกันอยู่ในซอยที่ว่านี้ เมื่อธุรกิจคล้ายกันย่อมมีการแข่งขัน ต่างวงต่างเดินสายเพื่อชื่อเสียงและผลประโยชน์ของแต่ละวง นี่เลยกลายเป็นจุดกำเนิดมือปืนประจำวง มีการลอบยิงกันไปกันมา สุดท้ายเป็นหน้าที่ตำรวจโดยเฉพาะชลอ ต้องใช้ความเด็ดขาดเข้ามาควบคุมวงดนตรีลูกทุ่งที่ว่าให้รู้ว่า บ้านเมืองยังมีกฎหมายอยู่ แต่ที่แน่ๆแอดวิชเลอร์กดไป 10 กว่ามวน สมเจตนาในตำรวจรุ่นพี่ โดยเขาเอาฟิล์มทั้งหมดไปฝากไว้กับพี่ใหญ่ แม่บ้านตัวจริงของชลอ ในงานเลี้ยงวันคล้ายวันเกิดชลอ นอกจากความสนุกสนานรื่นเริงแล้ว การข่าวหลายอย่างยังวิ่งเข้ามาหาเขา เปรียบได้เหมือนมีแมงวันบินข่าวมาบอก โดยเฉพาะเรื่องการตายของนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง สุริยันส่องแสง เลือดเนื้อคนชัยนาทศิษย์โปรดครูเพลงชลธีทานทอง เจ้าของเพลงฮิตติดปาก วันนี้สวยกว่าเมื่อวานหล่อลากดินสำรวยใจดีสำลีใจดำชีวิตนักร้องหนุ่มคนดังผู้จากไปก่อนวัยอันควร เพราะกลางดึกวันที่ 28 มิถุนายน พุทธศักราช 2525 มีคนร้ายบุกเข้ามายิงนักร้องหนุ่มนามสุริยัน ต่อหน้าเมียสาววัย 19 ปี ขณะเปลี่ยนเสื้อผ้าหลังเวทีที่สนามโรงเรียนบ้านจำปาหวานอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา แม้จะมีหางเครื่องหนุ่มลูกน้องนักร้องชะตาขาด กระโดดเข้ามาช่วยปัดปากกระบอกปืนคนร้ายแต่ก็ไม่สำเร็จ มือปืนพระการตบหางเครื่องหนุ่มจนกระเด็น ก่อนเดินเข้าไปยิงซ้ำเหยื่ออีก3นัดซ้อนและหลบหนีไปอย่างใจเย็น สุริยันถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลประจำจังหวัดพะเยา แต่แพทย์ก็สุดที่จะยื้อชีวิตไว้ การตายของนักร้องชื่อดัง หนังสือพิมพ์ทุกฉบับลงข่าวมุ่งไปในประเด็นชู้สาว เพราะสุริยันจัดว่าเป็นนักร้องนักรักอีกคน แต่นายตำรวจหนุ่มผู้มากบารมีได้ยินว่า สาเหตุจริงๆแล้วมาจากเรื่องของผู้มีอิทธิพลในวงการลูกทุ่งสั่งตาย สอดคล้องกับการข่าวของจ๋องตาเดียว นักเลงเมืองเพชรบุรีที่เคยเล่าให้ฟัง การตายของนักร้องหนุ่มรูปหล่อคนนี้ มันเกิดจากอะไรและฝีมือใคร ที่สำคัญคือถึงตอนนี้ ผ่านมาหลายเดือนแล้วยังจับมือปืนผู้ดับสุริยันไม่ได้ เช่นเดียวกับการตายของนายสมทรงทิมแตง น้องชายพรพนาไพรหรือสมานทิมแตง อดีตนักร้องชื่อดังสมัยสุรพลสมบัติเจริญราชาเพลงลูกทุ่ง โดยน้องชายนักร้องรุ่นเดอะถูกคนร้ายบุกยิงเสียชีวิตคาสำนักงานพรพนาไพรธุรกิจ ในซอยบุปผาสวรรค์เมื่อวันที่ 12 สิงหาคม ต้นเดือนที่ผ่านมานี้เอง การตายของนายสมทรงถือว่ามือปืนเลือดเย็นมาก ถึงแม้เหยื่อสังหารจะยกมือไหว้ขอชีวิต แต่มือปืนโหดไม่สนใจ ตามไปยิงซ้ำนายสมทรงที่วิ่งไปแอบใต้โต๊ะทำงานจนเสียชีวิต การที่ชลอมีพรรคพวกจำนวนมากในวงการเพลงลูกทุ่งทำให้ได้รับข้อมูลสำคัญทั้งสองคดี โดยเฉพาะการตายของนายสมทรงน้องชายพรพนาไพร จ๋องตาเดียวที่คลุกอยู่ในวงการเพลงลูกทุ่งบอกชลอมาก่อนหน้านี้ว่า เป้าหมายสังหารจริงๆแล้วน่าจะเป็นตัวพี่ชายมากกว่า เพราะทั้งสองคนพี่น้องสกุลทิมแตงนั้น หน้าตาละไม้คล้ายกันมาก จริงๆแล้วมันตั้งใจจะฆ่าผมนะครับนายลอ พรพนาไพรศิษย์รักครูสุรพลสมบัติเจริญ พูดเหมือนกระซิบหลังจ้องตาเดียวผู้กว้างขวางเมืองเพชรบุรี และคลุกอยู่ในวงการดนตรีลูกทุ่งพามาพบ จังหวะที่เขาเดินไปปล่อยน้ำเบาในห้องน้ำ ผมน่ะอุตส่าห์ช่วยมันไปรับมันตอนออกมาจากคุก ตั้งใจจะตั้งวงให้กับมัน นึกว่ามันจะกลับตัวเป็นคนดี ก็ตั้งสำนักงานเปิดบริษัทเดินสายทำเพลงด้วยกันในซอยบุปผาสวรรค์ แต่กลับถูกมันหลอกเอาเงินผมไปเกือบ200,000แถมยังเอาตึกที่ผมซื้อไว้ไปจำนองกับธนาคาร หนำซ้ำมันยังข่มขืนลูกเลี้ยงผมอีก จุดนี้ทำให้ผมยอมไม่ได้ ผมเลยขอแยกตัวกับมันออกมาตั้งบริษัทเอง เป็นสาเหตุที่ทำให้มันโกรธมาก พี่ชายเหยื่อเล่าเบื้องหลังการตายของน้องชายให้ชลอฟังอย่างรันทด มึงอย่าบอกนะว่าเป็นฝีมือไอ้นักร้องหน้าผี ชลอตั้งคำถามกลับหลังได้รับข้อมูล คำตอบที่ได้รับเป็นอย่างที่เขาคิด ครับนาย ไอ้หน้าผีสังทองสีใส สมานทิมแตงหรือพรพนาไพร พี่ชายแท้ๆของสมทรง น้องชายที่มาถูกยิงตายแทนเพราะหน้าตาเหมือนกัน กล่าวตอบนายตำรวจหนุ่มเสียงเบากลัวคนจะได้ยิน